สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมเทปการสอนของครูต้านะครับ แต่วันนี้ไม่ใช่การสอนนะครับ พอดีว่าคงจะไปสอนไม่ได้นะครับ มีนัดสอบที่สนามสอบ แต่ว่าไปสอบไม่ได้ เพราะว่านี่แหละครับ ทาง แถวบ้านนะครับ มีเหตุการณ์ต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ ผมหักล้มโค่นลงมาที่ ถนนนะครับทำให้รถติดเป็นน่าจะสิบกิโลได้นะครับ ติดจากนี่จนถึงในเมืองสารคามเลยนะครับ นี่นะครับ ผมมาถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็คือเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่แล้วก็พายุนี่ตกทั้งวันเลยนะครับ วันนี้ผมคาดว่าจะทำอะไรไม่ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็หลายๆจังหวัดหลายๆพื้นที่ใน เขต แถวๆที่ผมได้รู้จักทางสื่อโซเชียลนะครับ ก็เหมือนว่ามีน้ำท่วมถนนขาดนะครับผมสำหรับคนที่ขับรถนะครับ ระมัดระวังกันด้วยก็แล้วกันนะครับเนี่ยครับดูลมนะครับ ลมแรงมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ นี่นะครับ อยู่แถวๆบ้านท่าสองคอนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับผม นี่นะครับ ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่เข้ามาติดตามชมเทปกัน วิดีโอต่างๆของครูต้านะครับผมถ้าชอบนะครับ ก็คนที่อยากจะเรียนนะครับ สามารถโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับผมโทรเข้ามาได้เลยนะครับ โทรไม่ติดให้โทรบ่อยๆนะครับ เพราะว่าบางทีสัญญาณอาจจะไม่ดีนะครับผม นี่นะครับ ดูนะครับมันตกหนักมากเลยนะครับ คือว่า เท่าที่เห็นนะครับ คือรถติดทั้งสองฝั่งนะครับ ติดจากนี่น่าจะสามสิบกิโลนะครับ ถึงถึงโกสุมเลยนะครับ เส้นนี้เส้นโกสุมมหาสารคามนะครับ ไปถึงยันขอนแก่นนะครับ ก็คือออกโคราชได้ด้วยนะครับ ก็คือว่าติดหนักมากนะครับ ดูนะครับ ไปไม่ได้แม้แต่กระทั่งมอเตอร์ไซค์นะครับ สถานการณ์ตอนนี้กำลังเคลียร์อยู่นะครับ คาดว่านานนะครับ เพราะว่าต้นไม้นี่ใหญ่มากนะครับ ดูนะครับ แล้วอย่างหนึ่งเขากำลังทำถนนด้วย เขามาขุดลอกเตรียมที่จะทำถนนสี่เลนนะครับ แต่ว่าต้นไม้ตรงนั้นมันน่าจะโดนขุด อ่า เหมือนว่า ดินนะครับ หน้าดินมันมัน มันลึกแล้วก็ทำให้ต้นไม้มันโค่นนะครับผม แล้วไม่นึกว่ามันจะมาโค่นวันนี้นะครับ โชคดีของรถคันนี้นะครับ ตอนแรกผม อ่า เป็นรถขนต้นไม้เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ไปขนมาจากที่อื่นนะครับผม นี่นะครับ ดูเลยนะครับ สถานการณ์สดๆนะครับผม ยังไงก็ฝากกดถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับผลงานของครูต้าด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสอนหรือว่าการแนะนำสิ่งต่างๆบนท้องถนนนะครับผม ถ้าท่านชอบนะครับ หากอยากจะเรียนกับครูต้านะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับผม ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง ครับ เจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ สอนสดเรียลไลตี้นะครับ สอนการขับรถทุกรูปแบบนะครับ รวมกระทั่งพาไปสอบใบขับขี่นะครับ ผมในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม นอกเหนือจากนั้นนะครับขอนแก่นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ก็ปรึกษาได้นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ มาลองปรึกษากันดูก่อนสำหรับเทปนี้นะครับผม ก็ฝากด้วยก็แล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆการอัปเดตนะครับผม นี่ยังตกอยู่เลยนะครับผมออกมาข้างนอกเลยนะครับ ตกหนักมากด้วย เจ้าหน้าที่ก็กำลังจัดการเคลียร์อยู่นะครับ